การที่คนสองคนจะรักกันได้ อาศัยความรักเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอ เพราะมันอาจจะต้องควบคู่ไปกับความเข้าอกเข้าใจ และการปรับตัวเข้าหากัน เพื่อที่จะทำให้คนทั้งสองอยู่ร่วมกันได้นานๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกัน แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใน 7 พฤติกรรมที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคู่รักยืนยาวและมั่นคงนะครับ มาเริ่มกันที่ 1. เปิดใจพูดคุยกันตรงๆ การเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจออกมา ให้อีกฝ่ายได้รับรู้ จะแสดงให้เขาได้รู้ถึงความรู้สึกนึกคิดของอีกฝ่ายว่ารู้สึกอย่างไร เพื่อที่จะสามารถหาวิธีปรับตัวเข้าหากัน อีกทั้งยังทำให้ความรักมั่นคงมากขึ้นอีกด้วยนะครับ 2. ใส่ใจแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะแค่ใส่ใจและช่วยเหลือในสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นทำกิจกรรมร่วมกัน ทำอาหารจานโปรดให้ทาน ให้เขารู้ถึงความใส่ใจของคุณ หรือว่าคอยถามไถ่ให้ความใส่ใจกับเขา แบบนั้นจะทำให้เขารู้สึกถึงความใส่ใจของคุณนะครับ 3. แบ่งเวลาให้คนรัก ถึงแม้ว่าการทำงานจะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็ควรแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักบ้าง ชีวิตคู่จะได้สดชื่นสดใส และมีความสุขเหมือนตอนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆนะครับ 4. ปรับตัวเข้าหากัน หากต้องการจะรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว ควรจะปรับทัศนคติให้ตรงกัน ยอมรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายให้มากขึ้น เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับตัวคุณเอง แล้วก็คู่ของคุณนะครับ 5. ให้โอกาสเมื่อทำผิด หากเคยตั้งกฎหรือสัญญาอะไรไว้ และบังเอิญอีกฝ่ายทำให้ไม่ได้ ก็ควรจะเปิดโอกาสให้เขาหรือว่าเธออธิบายเหตุผลสักหน่อย แล้วร่วมกันหาทางแก้ไข ดีกว่าการตำหนิติเตียนอีกฝ่ายนะครับ เพราะเรื่องเหล่านี้เองทำให้ปัญหาบานปลายใหญ่โตได้ 6. ไว้ใจกันและกัน การไว้ใจกันและกันเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตคู่ที่ต้องทำให้ได้ เพราะถ้าหากผ่านข้อนี้ไปไม่ได้ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ที่หวังว่าจะยืนยาวและมั่นคง มันอาจจะพังลงได้ในพริบตาเลยนะครับ 7. เป็นกำลังใจของกันและกัน ถึงแม้ว่าเขาจะเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆ ทั้งในเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องชีวิตการทำงาน ถึงแม้จะช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่เพียงแค่คุณคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ ถามไถ่เวลาเขามีปัญหา ไม่ทิ้งกัน แค่นั้นก็เพอร์เฟกต์แล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ 7 พฤติกรรมที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่รักยืนยาวและมั่นคง ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ แล้วท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ